ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ลึกลับและถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกการบินทางทหารสมัยใหม่ เครื่องที่หลายคนเรียกกันว่าเป็นทายาทของตำนานอย่าง MiG-31 Foxhound และยังถูกยกให้เป็น game changer สำหรับกองทัพอากาศใดๆที่กล้าตัดสินใจครอบครองมันนี่คือ MiG-41 เครื่องบินที่หลายคนขนานนามว่าเป็นเครื่องสกัดกั้นยุคที่ 6 ของรัสเซียและในตอนนี้มีกระแสข่าวช็อกว่าประเทศไทยอาจกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังจับตามองเครื่องบินลำนี้เพื่อนำมาเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาลอกเปลือกตำนาน ข่าวลือและความจริงเพื่อทำความเข้าใจว่าเครื่องนี้ทรงพลังขนาดไหน จะมีความหมายอย่างไรต่อประเทศไทย และราคาที่ต้องจ่ายนั้นคุ้มค่าหรือไม่ MiG-41 หรือที่บางครั้งเรียกว่าพัก DP ถูกออกแบบโดยสำนักออกแบบมิคอยันของรัสเซียเพื่อมาแทนที่ MiG-31 Foxhound เดิม Foxhound เองไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา มันคือเครื่องบินสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียงที่บินได้มากกว่าแมท 2.8 ล่าได้ทั้งขีปนาวุธร่อนเครื่องบินทิ้งระเบิดไปจนถึงดาวเทียมแต่ MiG-41 ถูกสร้างมาเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดเหล่านั้นมีข่าวลือว่ามันสามารถทำความเร็วถึงแมท 4 บินได้ใกล้ชั้นบรรยากาศอวกาศและอาจติดตั้งอาวุธเลเซอร์สำหรับประเทศไทย การได้เครื่องนี้มาไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธแต่คือการประกาศจุดยืนบนเวทีโลก เมื่อพูดถึงสมรรถนะ MiG-41 ตั้งมาตรฐานใหม่อีกครั้งตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีล่องหน ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ผสมผสานกับโครงสร้างที่ทำให้ตรวจจับได้ยาก แตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปที่เน้นการดวลกลางอากาศ MiG-41 ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วและการสกัดเป็นนักล่าที่ออกแบบมาเพื่อจับเป้าหมายก่อนที่มันจะเข้ามาใกล้ รายงานบางฉบับบอกว่าเครื่องยนต์ของมันอาจใช้ตระกูลเดียวกับ อิเดลีเย่ 30 ที่กำลังทดสอบใน Su-57 และจะสามารถผลักดันความเร็วเกินแมท 4 ได้ที่ระดับนั้น MiG-41 แทบจะไม่มีใครตามทันลองนึกภาพว่ามีเครื่องบินที่สามารถบินข้ามน่านฟ้าประเทศไทยได้ภายในไม่กี่นาที ตรวจจับการบุกรุกตั้งแต่ยังไกล และจัดการเป้าหมายได้โดยไม่ถูกพบเจอ นี่คือความเหนือชั้นที่เรากำลังพูดถึง แต่ MiG-41 ไม่ได้มีแค่ความเร็วมีข่าวลือว่ามันจะติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทำให้โจมตีเป้าหมายที่แทบป้องกันไม่ได้ บางนักวิเคราะห์ถึงขั้นบอกว่ามันอาจจะยิงทำลายเป้าหมายในวงโคจรต่ำของโลกได้ทำให้มันกลายเป็นอาวุธต้านอวกาศสำหรับประเทศไทยที่กำลังมองสถานการณ์ทะเลจีนใต้และการพัฒนาอากาศยานรบใหม่ๆของหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินแบบนี้อาจเปลี่ยนสมดุลทั้งภูมิภาค อย่างไรก็ตามคำถามที่ตามมาคือ เครื่องบินนี้มีจริงแค่ไหน หลายอย่างของ MiG-41 ยังคงเป็นความลับรัสเซียพูดถึงการพัฒนามาหลายปีแล้ว มีข่าวว่าแบบต้นแบบกำลังออกแบบอยู่ บางฝ่ายบอกว่าอีกหลายปีกว่าจะเสร็จสิ้น ขณะที่บางคนเชื่อว่าอาจมีการบินทดสอบแล้วด้วยซ้ำ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ MiG-41 กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การครองน่านฟ้าแห่งอนาคต เป็นส่วนผสมของความจริงและตำนานที่ยังคงทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกคาดเดากันต่อไป สำหรับประเทศไทยเสน่ห์ของเครื่องบินนี้มีทั้งด้านศักดิ์ศรีและการใช้งานจริง ลองนึกภาพกองทัพอากาศไทยเป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเครื่องบินสกัดกั้นยุคที่ 6 มันจะยกระดับภาพลักษณ์ของไทยบนเวทีโลกทันที และในเชิงการป้องกัน MiG-41 สามารถเสริมกำลังกับฝูงบินกริเปนและ F-16 ที่ไทยมีอยู่แล้วทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันขั้นสูง ในภูมิภาคที่จีนรัสเซียและชาติตะวันตกต่างก็มีเครื่องบินล้ำสมัย การมี MiG-41 จะทำให้ไทยไม่ตกขบวน แต่สิ่งที่ซับซ้อนคือ ราคา เทคโนโลยีล้ำยุคไม่เคยราคาถูกมีการคาดการณ์ว่าหากมีการส่งออกราคาของ MiG-41 อาจอยู่ระหว่าง 120 ล้านถึง 150 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำเทียบเคียงกับ F-35 ของอเมริกาแต่ MiG-41 เน้นการสกัดมากว่าการรบหลายภารกิจสำหรับประเทศไทยที่กำลังทุ่มงบปรับปรุงกองทัพอากาศ การซื้อแค่ไม่กี่ลำก็ถือเป็นภาระการเงินครั้งใหญ่ แต่หากเทียบกับคุณค่าทางยุทธศาสตร์ หลายคนอาจมองว่ามันคุ้มค่า นอกจากนั้น MiG-41 ยังถูกคาดหวังว่าจะติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินรุ่นใหม่ เรดาร์ตรวจจับระยะไกลสุดขีด ระบบ AI ช่วยคำนวณเป้าหมายในความเร็วสูง และอาจบินในโหมดไร้นักบินได้ลองนึกภาพเครื่องบินที่สามารถลาดตระเวนด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่เสี่ยงนักบิน หรือเครื่องที่คำนวณเส้นทางสกัดฝูงขีปนาวุธได้ทันทีในไม่กี่วินาที นี่คือคำสัญญาของอนาคตที่มาพร้อมกับ MiG-41 ความสนใจของไทยต่อเทคโนโลยีนี้สะท้อนแนวโน้มใหญ่ในภูมิภาค หลายประเทศกำลังเร่งพัฒนาอากาศยานรบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียหรือมาเลเซียสำหรับประเทศไทย การได้ MiG-41 ไม่ได้มีแค่การป้องกันน่านฟ้า แต่มันยังเป็นสัญญาณเตือนชัดเจนต่อทั้งศัตรูและพันธมิตร ว่าไทยพร้อมจะยืนหนึ่งในเวทีภูมิภาค แต่คำถามใหญ่คือ รัสเซียพร้อมจะส่งออกจริงหรือไม่ ด้วยปัญหาด้านงบประมาณและมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศ โครงการนี้จะเดินหน้าสู่ตลาดโลกได้จริงหรือเปล่า ประเทศไทยจะได้รับเทคโนโลยีสุดล้ำนี้จริงหรือไม่ ไม่มีใครตอบได้ชัดแต่แค่มีการเอ่ยชื่อประเทศไทยร่วมกับ MiG-41 ก็สะท้อนถึงความทะเยอทะยานที่เพิ่มขึ้นอย่างมากของไทยในด้านการทหาร หากไทยได้ครอบครอง MiG-41 จริงๆ มันจะเปลี่ยนทั้งกองทัพอากาศและบทบาทของประเทศในด้านความมั่นคงระดับภูมิภาค แม้จะมีเพียงไม่กี่ลำแต่ก็เพียงพอจะทำให้ไทยเป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ก้าวเข้าสู่ยุคอากาศยานรบรุ่นที่ 6 และนั่นจะสร้างทั้งความเคารพความเกรงขาม หรือแม้แต่ความหวาดกลัวขึ้นอยู่กับว่าคุณถามใคร ท้ายที่สุด MiG-41 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่มันคือภาพสะท้อนของอนาคตการรบทางอากาศ ที่เร็วกว่า ล่องหนกว่าร้ายกาจกว่าและล้ำสมัยกว่าที่เราเคยเห็นมาสำหรับประเทศไทยความเป็นไปได้ที่จะได้ครอบครองอาวุธนี้ แสดงถึงความตั้งใจที่จะไม่เพียงแค่ตามทัน แต่ยังต้องการก้าวขึ้นเป็นผู้นำ ไม่ว่า MiG-41 จะพิสูจน์ตัวเองได้จริงหรือเป็นเพียงตำนาน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ทั้งโลกกำลังจับตา และประเทศไทยอาจเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวนี้ แล้วคุณล่ะคิดว่าอย่างไร ถ้าไทยได้ MiG-41 จริง จะทำให้ไทยกลายเป็นเจ้าแห่งน่านฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือไม่ หรือเจ็ตลำนี้เป็นเพียงแค่ตำนาน แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม RAH Auto Garage เพื่อติดตามรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ เครื่องบินรบและยานยนต์ทางทหารสุดล้ำกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าจงจับตาจงเฉียบคมและร่วมสำรวจโลกของเครื่องจักรอันทรงพลังไปกับเรา